Let me take you for a ride, dancing with the lights. Our hearts beating like a drum. Tonight. Tonight. Let me take you for a ride, for a ride. Let me take you for a ride, for a ride. Let's go crazy, my baby, dancing with the lights. Together we could chase the sun tonight.
โอเคครับก็กราบสวัสดีทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CHUCKYGUY เรื่อยๆอีกเช่นเคยนะครับโอเคครับก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับก็มาพูดกันถึงตัวละครที่มีชื่อว่า Ishar นะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าวันนี้ผมจะสอนเทคนิคการเล่น Ishar ยังไงการเดินเกมยังไงครับคือผมห่างหายจากการเล่น mage มานานมากๆนะครับคือคนขอมาเยอะมากการเล่นขอตัว fighter อะไรพวกนี้ผมก็จะทำให้ทยอยทำให้นะแต่ตอนนี้ผมขอวกกลับมาเป็นตัว mage ตัว main ของผมก่อนละกันที่ยังไม่ได้สอนนะก็คือ Ishar เนาะเราสามารถเอามาเป็นตัวโซนได้ในช่วงต้นเกมถึงกลางเกมเนาะ late game ก็ต้องหาระยะยืนดีๆนะครับโอเค ก็ เดี๋ยวไปดูเทคนิคการ combo แล้วก็ความลับ skill อะไรต่างๆที่ผมจะอธิบายแล้วกันเนาะโอเคไปดูกันเลยครับผมไป โอเคครับก็ตัดภาพมาที่โหมดทดลองฮีโร่นะครับสำหรับมือใหม่หรือว่าผู้เล่นที่อยากต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับ skill Ishar นะครับถ้าคนที่ยังไม่รู้เนาะส่วนคนที่รู้แล้วก็สามารถกดข้ามไปเลยนะครับกดข้ามที่เวลาใต้คอมเมนต์ไม่ใช่ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อไปดูสาระหรือว่าการเดินเกมต่อนะครับขั้นแรกนะครับ passive ของ Ishar ครับก็คือเจ้าเฟอร์บอลของเรานั่นเองนะครับนี่ครับตัวนี้นี่แหละก็คือเมื่อเรา ออกของ ที่เป็นพลังเวทหรือว่าเพิ่มโบนัสพลังเวทเยอะๆอย่างเช่น Boomstick ตัดเลือด ดีอาร์เดมอะไรพวกนี้ที่เป็นของเพิ่มพลังเวทนะครับประมาณนี้ก็คือยิ่งออกของเวทแรงๆเฟอร์บอลยิ่งถึกขึ้นยิ่งแรงขึ้นแล้วก็ยิ่งมีเกราะเพิ่มขึ้นคือเอาง่ายคือออกของเวทเยอะๆเฟอร์บอลก็จะเก่งนะครับประมาณนั้นคร่าวๆแล้วก็เมื่อเราใช้ skill ที่1หรือว่า ulti โดนหรือตีธรรมดาโดนศัตรูนะครับจะสามารถทำให้เฟอร์บอลไปตีศัตรูหรือว่าโจมตีศัตรูได้ตีแบบนี้นะเห็นปะเราตีธรรมดาใส่มันก็จะเข้าไปเกาศัตรูนะครับ อย่างนี้ประมาณนี้แล้วก็เวลาเฟอร์บอล เราสามารถเอาไปตี ป้อมได้นะครับนี่มันก็จะตีป้อมมันก็จะมีระยะของเราอยู่นะครับว่าเฟอร์บอลจะอยู่ในระยะนี้ซึ่งถ้าเฟอร์บอลหลุดระยะตรงนี้นะครับมันก็จะวิ่งกลับมาหาเรานะครับ ดูนะ ถ้าเราวิ่งออกหลุดระยะ มันจะวิ่งกลับมาหาเราเห็นปะนี่เห็นปะมันก็วิ่งกลับมาหาเรานะครับถ้าหลุดระยะนะ คือเราก็ต้องยืนระยะให้ดีนะครับให้เฟอร์บอลได้ทำ damage นะครับก็คือเหมือนเป็นฮีโร่ตัวเหมือนเป็นฮีโร่ตัวที่6ของทีมเราครับแต่ว่ามันไม่สามารถจะ บังคับได้แบบดั่งใจแค่เราต้องใช้ skill ให้โดนหรือใช้ตีธรรมดาให้โดนศัตรูถึงมันจะไปโจมตีตัวนั้นนะครับถ้าเราหรือว่าเฟอร์บอลไม่ได้อยู่ในการต่อสู้นะครับเลือดของเฟอร์บอลจะเด้งขึ้นมาเห็นปะ นี่ มันเดินตามเราเลือดมันก็เด้งนะถ้าเราไม่ได้ต่อสู้นะเลือดก็จะเด้งนะครับก็มาดูตอนนี้นะผมก็ให้มันใกล้ตายละดูนะสังเกตดูถ้ามันตายนะ นี่มันก็จะ นอนตายแล้วก็ ลอยกลับมาหาตัวเราแล้วก็จะมีตรงนี้ขึ้นมาเห็นปะ นี่ตรงนี้นะครับนี่คือเวลาของ cooldown ของเฟอร์บอลนะครับซึ่งจะมีระยะเวลา15 วินะครับถ้าระหว่างนี้เราก็จะไม่มีเฟอร์บอลเรายังใช้ skill ได้ปกติเลยนะแต่ว่าเราจะไม่มีเฟอร์บอลในการช่วยตีหรือว่าช่วยแทงนะครับก็จะรอเขานี่พอถึงเวลาครบมันก็เกิดออกมาด้วยเลือดที่เต็มนะครับประมาณนี้คร่าวๆสำหรับ passive เฟอร์บอลแล้วก็ถ้าเราตายเพราะ ฮีโร่ให้ไบตีตายเลย แล้วถ้าเราตายเฟอร์บอลจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับประมาณนั้นคือเอาง่ายคือถ้าเป็นในโหมดทดลองฮีโร่อ่ะเฟอร์บอลมันจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับ ภายในเวลา5วินะมันจะตีแรงนะครับแล้วก็ไปตีฝั่งตรงข้ามคนที่ฆ่าเราตายมันจะวิ่งไปเร็วๆไปอย่างเร็วเลยเอาไปตีฝั่งตรงข้ามหรือแก้แค้นให้เรานะครับ skill ที่1ของอีชานะครับ skill ที่1ของอีชาก็คือการปล่อยลูกบอลไปด้านหน้านะครับ ไปยังทิศทางที่กำหนดนะครับแล้วก็เฟอร์บอลก็จะกระโดดไปตีศัตรูนะครับซึ่งก็จะตีแรงมากๆนะครับ เราสามารถสะสมได้2 stack คือการใช้ skill ที่1ให้โดน ขีดอยู่ใต้หลอดเลือดนะครับเป็น2 stack นะครับซึ่งการใช้ skill ที่1ครั้งที่3ที่มี2 stack เรามี2 stack ใช่ปะ skill ที่1จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงทันทีเลยนะเห็นปะปกติ skill ที่1จะเป็นสีฟ้าใช่ปะพอใช้โดน2ครั้งไม่ว่าจะเป็น creep หรือคนนะครับเป็น creep ป่า creep lane อะไรก็ได้ที่เป็นมีสิ่งมีชีวิต ก็จะได้2ได้ stack หนึ่งถ้า2ครั้งก็2 stack จะเปลี่ยน skill 1ให้เป็นสีม่วงเราใช้ skill 1โดนก็จะสร้างขึ้นมาเป็นลูกเห็ดนะครับ ใช้โดนฮีโร่เท่านั้นนะย้ำโดนฮีโร่เท่านั้นซึ่งลูกเห็ดตรงเนี้ยจะเป็น CC นะครับก็คือเอาง่ายคือเป็นกำแพงขึ้นมานะถ้าเราปล่อย skill 1โดนนะย้ำต้องปล่อยโดนเท่านั้นนะเวลามี stack ครบ ก็จะสร้างลูกเห็ดขึ้นมาขวางศัตรูนะครับในทิศทางนั้นๆนะที่เราปล่อยไปก็จะเป็นกำแพงขึ้นมาขวางศัตรูนะครับให้ศัตรู เสียจังหวะแล้วก็ต้องเดินหลบต้องเดินอะไรประมาณนี้นะครับโอเคคร่าวๆ skill ที่1ต่อมานะครับ skill ที่2ของอิชาครับก็คือการกดแล้ววิ่งเร็วนะครับวิ่งไวนะครับเดี๋ยวผมจะ ปิดลด cooldown เนาะกดแล้ววิ่งไวนะครับ ไม่ว่าเฟอร์บอลจะอยู่ตรงไหนของ map นะครับ เรากดปุ๊บเฟอร์บอลจะวิ่งกลับมาหาเราทันทีซึ่งจังหวะที่เฟอร์บอลวิ่งกลับมาเฟอร์บอลจะเป็นอมตะด้วยนะคือเฟอร์บอลใกล้ตายใช่ปะ แล้วเรากด2ปุ๊บเฟอร์บอลโดนอะไรก็ตามมันจะไม่โดน damage แล้วก็ไม่โดนซีซีนะมันจะวิ่งกลับมาหาเราเลยทันทีเลยนะครับก็คือเฟอร์บอลจะเป็นอมตะนั่นเองนะครับใช้ได้ตอนที่แบบว่าเราอยู่หรือว่าโดนศัตรูล้วงใกล้ๆเราสามารถกดแล้วเพื่อให้วิ่งกลับมาหาเราแล้วมันจะชนตัวศัตรูลอยขึ้นเห็นปะ นี่ คือถ้าแบบว่าศัตรูที่อยู่รอบตัวเราจะโดนเฟอร์บอลวิ่งมาชนแล้วก็ลอยขึ้นนะครับประมาณนี้คร่าวๆสร้างโล่แล้วก็วิ่งเร็วด้วยนะประมาณนี้ต่อไปนะครับ ultimate ของเฟอร์บอลนะครับก็คือการสร้างวงเป็นกำแพงนะครับ ขังศัตรูนะพอสร้างเสร็จเฟอร์บอลก็จะโดดเข้าไปทับศัตรูสร้างความเสียหายแล้วก็จะตีเร็วๆรัวๆแบบนี้นะครับคือแรงมากๆเลยนะก็สร้างตรงนี้ก็โดดไปตรงนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับโอเคครับก็มาดู trick ของการเล่น Ishar กันเลยนะครับก็คือ trick อย่างแรกครับก็คือการใช้ skill นะครับ ปกติแล้ว skill 1เราใช่ไหมอ่ะเอาเห็ดออกไปก่อน skill ที่1เราจะเป็น skill ธรรมดาเนาะการเดินไปเติมเลนข้างหรืออะไรก็ตามนะเราสามารถเก็บ stack จากการปล่อยใส่ creep ได้เนาะนี่ปล่อย2ครั้งใช่ปะเสร็จแล้วก็ skill 1ก็จะสามารถ เป็นสีม่วงแล้วก็สร้างลูกเห็ดขึ้นมาได้แล้วก็เอาไว้ใช้ตอนที่เราเข้า fight เนาะจะมี CC เพิ่มขึ้นมาเป็นลูกเห็ดเนาะประมาณนี้ คือเราก็เก็บจาก creep จาก creep ตัวเล็กอะไรก็ได้แล้วก็ รอใช้ skill ที่1ใส่ศัตรูเพื่อจะได้มี stun นะครับประมาณนี้ ต่อมาครับ trick อย่างต่อมาของ Ishar นะครับอันที่2นะครับก็คือการ flicker แล้วบวกกับ skill 2เพื่อทำ CC นะก็คือ flick เข้าไปแล้วกด2นี่ก็จะสามารถสร้าง CC ได้นะครับประมาณนี้คร่าวๆต่อมาครับ trick อย่างต่อมาอีกอันหนึ่งที่ผมจะแนะนำให้ใช้นะครับก็คือ การใช้ skill 1แล้ว flicker ถอยหลังนะคือระยะเราจะ พอดีนะครับคือสมมุติว่าตรงนี้เราปล่อยโดนใช่ไหมใช่ไหมก็คือเราก็ flicker ออกมานะครับเพื่อให้หนีพ้นระยะแต่ว่า skill 1ก็ยังใช้โดนอยู่นะนี่ ไม่ว่าเราจะปล่อย skill 1ไปทางไหนก็ตามแต่ skill 1จะไม่เป๋นะคือเราปล่อยปุ๊บเราก็ flicker ถอยหลังนะประมาณนี้โอเคเดี๋ยวไปดูการเดินเกมเลยแล้วกันครับไปเลยครับผม โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมนะครับผมก็วันนี้จะมาสอนเล่น Ishar แบบละเอียดยิบเลยนะการเดินเกมทุกอย่างนะครับคือผมห่างหายจากการอัพคลิปไป 3-4 วันแล้วนะครับก็คือแบบว่าหายเกินนานเกินอ่ะก็คิดถึงท่านผู้ชมนะครับโอเคก็ขั้นแรกก็อัพ skill 2มาก่อนนะครับในเวลที่1เนาะแล้วก็ค่อยอัพ skill 1นำนะครับ โอเคก็มาเคลียร์กลางปกติคือที่ผมอัพ skill 2มาก่อนเพราะว่ามันเป็น skill ที่ไว้สำหรับการหนีได้ในช่วงต้นเกมเนาะแล้วก็ไว้สำหรับทำ CC ให้กับตัวเราเนาะสร้าง stun อ่ะ ก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับสร้างโล่สร้างอะไรได้หลายอย่างเนาะไว้กดหนีกดวิ่งโอเคตอนนี้บอกแล้วฟอร์เรนยังไงโอ้โหว่าวไปหนึ่งทีไม่เป็นไรครับฟอร์เรนครึ่งหลอดแล้ว ผมจะเข้าไปเวทป่าโอ้โหเอาฟ้าไปแล้วว่ะ เฮ้ยโอ้โหยกไปหนึ่งทียังไงยังไงยังไงตีเฮ้ยผมว่าต้องถอยแล้ว flicker ออกมาครับโอ้โหไม่เกือบตายแล้วเนี่ยเฮ้ย คือบอลกลับมา กลับมากลับมาเอ้ย ลูกรักกลับมา โอเคฟอร์เรนมาอย่างงี้ฟอร์เรนจะตายฟอร์เรนจะตายลูกรักเอาเฮ้ยโอ้โหซิปอมอะไรเนี่ยโอ้โหตายอยู่ตายอยู่สวยสวยสวยคือเมื่อกี้ผมจะเอาเฟอร์บอลมาทุบ วิ่งให้เฟอร์บอลวิ่งกลับมาแต่ว่าซิปอมเฟอร์บอลผมไปโหโคตรสวยแต่ว่าไม่เป็นไรครับเราได้ first blood มานะครับถือว่ายังดีอยู่นะครับพลังแฝงของเราระเบิดพอดีนะโอเคกลับบ้านไปรีเลือดก่อนนะครับต้นเกมก็เอาเลยว่ะโอ้โห Ishar ผมมันโหดจริงนะครับเนี่ย โอเคว้าวกลับบ้านไปซึ่งการเล่น Ishar นะครับข้อดีของการเล่น Ishar ที่ผมเอามาให้ดูเลยก็คือหนึ่งเลยตัวมันเป็นตัวที่ป่วนต้นเกมได้โคตรจะดีเลยนะครับเพราะว่ามันเหมือนเรามีฮีโร่6ตัวครับช่วงเวลแรกๆไม่เกินแบบว่าเวล4อ่ะเวล2เวล3อ่ะคือเราจะเก่งมากเหมือนเรามีฮีโร่เยอะกว่าฝั่งตรงข้ามเลยนะครับมันช่วยในการจ่าย damage แล้วก็แทงได้เนาะ คือบอลอะ late game ก็เล่นยากนิดนึงก็ต้องหาตำแหน่งยืนให้ดีนะครับโอเคเราก็เคลียร์กลางไปตามปกตินะครับ ก็โอเคคือบอลมาคือเราจะเก่งในช่วงต้นเกมถึงกลางเกมนะครับเพราะว่าเราจะโซนดีมากนะครับเป็นตัวโซนที่ค่อนข้างที่จะดีเลยนะเฮ้ยโอ้โหได้เป้าเลยนะคอเข้าไปงัดจะทำยังไงแล้วก็จ้วงแทงแล้วก็เดินอ้อมมาผมหาจังหวะฟอร์เรนเอ้ยไม่ใช่ฟอร์เรนโอ้โหฮายาเตะตายโดนคิวไปได้ assist มาอีกหนึ่งนะครับถือว่าสวยเฮ้ยกลับมาก่อนกลับมาก่อน เอามังกรดีกว่าเพื่อน ตานี้คือค่อนข้างที่จะสบายเลยนะเราได้มา3 kill ต้นเกมเลยนะครับ โอเค ตรงกลางไม่มีอะไรนะครับซาต้า เราก็กลับมารับ wave กลางต่อปกติเอ้ยแล้วก็ยังไงแล้วมันอะไรของมันเนี่ยเฮ้ยโอ้โหโดนเห็ดไปตายสวยโอ้โหได้ค่าว่ะ คือที่ผมเอาพลังแฝงตรงนี้มาคือผมต้องการพลังเขาเรียกว่าอะไรวะความถึกของพลังชีวิตด้วยครับผมจะได้แบบว่าถึกๆไง เอาพลังแฝงแบบสายนี้มาคือโคตรจะถึกเลยนะแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นถึกมากแต่ก็ถือว่าเราจะมีเลือดเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ก็ช่วยได้เลยนะครับ อาจจะใช้เป็นพลังแฝงถ้าอยากให้แรงก็เป็น Holy Thunder ก็ได้นะ แรงมากนะถ้าใช้ skill ถึกโดน แต่ผมจะใช้แบบผีเสื้อไงคือก็มีประโยชน์ตรงที่ slow ได้แล้วก็เฮ้ยเอายังไงแล้วกด2แล้วก็ยกขึ้นแล้วยังไงล่ะครับไปแล้วไบโดนขังไปดิมาดิมาดิเฮ้ยฟิกฟิกฟิกออกก่อนครับเดี๋ยวก็ตายห่าแล้วเฮ้ยจะตายแล้วสวยตบมันลูกรักเอามันเอามัน เฮ้ยโอ้โหได้ kill หนึ่งว่ะเฮ้ยไบตายว่ะสวยครับสวยจัดเลยผมได้มา2เอ้ยได้มา3 kill แล้วว่ะโคตรเกิน โอเคตอนนี้ได้เปรียบแล้วนะทีมเรา 7-1 แล้วนะ score kill กด warp เลยครับต้นเกมเราทำได้สวยนะ3นาทีแรกเราทำได้ทั้งหมด7 kill เลยนะถือว่าทีมเราทำดีนะ เอาไปลำมั่วทรงเกินเอายังไงคาเฟนี่ครับโอ้โหตายแลกกันไปครับ ถือว่าโอเคอยู่นะ trade แลกกับฝั่งตรงข้ามได้ตัวหนึ่งโอเคเรากดไปคือคนไหนที่ไม่เข้าใจ skill ก็ดูต้นคลิปได้นะครับก็อธิบาย skill ละเอียดอยู่นะครับ combo แล้วก็การใช้ skill trick ต่างๆเนาะก็สามารถดูต้นคลิปได้นะแต่ตอนนี้ผมก็จะสอนการเดินเกมแล้วกันโอเคเรามาเลนล่างแล้วนะซึ่งอิชาเนี่ยเป็นตัวที่สามารถต่อศัตรูได้ค่อนข้างที่จะดีเนาะในการปล่อยเฟอร์บอลนะครับลูกรักของเราไปตบเขานะครับแล้วก็กด skill 2เรียกกลับมาโอเคซิปกิ้งเลยเหรอวะเอายังไงมุมนี้เอ้ยสวยนะเนี่ยสวยนะเนี่ยเข้าไปเลยสวยเพื่อนตามไปครับ ulti วางทับหน้าไปยังไงล่ะฮายาเตะโดนไป1-2 skill เตะไปละเรียบร้อยตาย1ปล่อยมันครับปล่อยมันเฮ้ยฮายาเตะฮายาเตะไม่ใช่ฮายาเตะฟลอเรนติโนผมเดินออกแล้วกัน เฮ้ยไบมาไบมาเพื่อนเพื่อนช่วยหน่อยเพื่อนอมอมอมสวยรอดว่ะ เอาดิเอาดิเฮ้ยซาต้าซาต้าผมกดออกนะผมออกผมลบจุกจุกยังไงแล้วอ่ะเฮ้ยโอ้โหตาย ยังไงเฮ้ยปิงปิงโอ้โหเรียบร้อยโดน shutdown โอ้โหเฮ้ยเอ้ย ซาต้าแม่งบินใส่หัวผมไม่น่าออกจากปากซิปเลยว่ะให้ซิปอมหนีน่าจะรอดผมกะจะจุกหลบมันเนี่ยจะ skill สวนไงแต่ว่าไม่พอว่ะ damage มันแรงไปแล้วผม ping เลยนะช็อตเมื่อกี้เสียดายจัดเลยรอเกิดไว้ก่อนงั้น เสียดายจัดเลย เฮ้ยเศร้าจัด <laughs> โอเคครับมาต่อกันเลยนะครับทุกคน ไปตรงกลางต่อโอ้โหเพื่อนเราเวทค่อนข้างที่จะหนักนะไอซิปอมออกมาสวยนะคอสกิ้งอยู่ในวงครับยังไง แล้ว fight กันต่อไหมยังไง ฟ้าไม่มีใครได้หรือเปล่าผมเคลียร์กลางนะผมไม่สนนะ คือเราสามารถใช้ skill หนึ่งสะสม stack ได้2 stack นะครับใช้ให้โดนคนหรือฮีโร่เฮ้ยซาต้าหลุดนะเนี่ยเฮ้ยเหมือนจะหลุดนะครับผมก็เอายังไงระวังเห็ดไปแล้วก็ขัง ulti เลยนะครับเรียบร้อยตายหนึ่ง ถือว่าโอ้โหหวานเจี๊ยบเลยซาต้าน่าจะหลุดนะครับเดินตรงๆแบบนี้เป๋ๆน่าจะ ping แหละ โอเคออกมาก่อนออกมาก่อนลูกรักออกมาลูกรัก กลับมาก่อน เฮ้ยเราก็ได้มังกรอีกตัวหนึ่งเฮ้ยเกมนี้สบายนะเนี่ยโอ้โหเป็นเกมที่โคตรจะสบายเลย ไม่ค่อยจะได้แบบว่าเจอฝั่งตรงข้ามกดดันสักเท่าไหร่นะตัวเราเก่งนะตอนเนี้ยเนี่ยเห็นปะคือเราก็ปล่อยเฟอร์บอลไปเล่นแล้วก็อยู่ระยะห่างทิ้งระยะห่างไว้นะครับก็ไม่มีอะไรมากเนาะตัวเราแต่ late game ก็ควรที่จะระวังในการยืนตำแหน่งดีๆนะครับ โอเคนี่ก็ใช้ skill ไปก่อนนะครับ ก็คนไหนที่สงสัยว่าผมหายไปไหนก็อย่างที่ผมบอกในคลิปก่อนๆก็คือผมติดเรียนนะครับเพราะว่ามันมีการเรียนแล้วก็งานก็เยอะนะครับก็ทำเวลาทำคลิปก็จะน้อยลงเนาะ ก็ใช้เวลาในการตัดต่อแล้วก็ทำคลิปก็จะค่อนข้างที่จะมีเวลาน้อยนะครับเฮ้ยผมเช็คพุ่มไปก่อนอ้าวเฮ้ยไบร์ทอยู่ข้างในยังไงนะครับแล้วก็ ulti ขังลงไปแล้วยังไงตายหรือเปล่าตายหรือเปล่าซิปอมซิปอม สวยเพื่อนเอาไบร์ท ulti ว่าวเรียบร้อย ulti ไบร์ทคือแบบว่าถ้าไม่ได้ kill ก็ไม่ได้ไหลอ่ะก็ตายไปนะครับคือเมื่อกี้ผมเช็ค skill เข้าไปไงคือเจอไบร์ทพอดีก็ถือว่า ได้กำไรมานะสบายเกิน <laughs> ก็เป็น skill ของความสามารถของผมไงฮาคิสังเกตไงครับทุกคนถ้าเมื่อกี้เป็นคนอื่นคือไม่รู้นะแต่ผมรู้ไง ไม่ได้โปรนะคือเป็นความสามารถพิเศษเลยเอาแล้วยังไงปล่อยเห็ดไปซิปอมแล้วก็ชนกระแทกอันนี้แล้วก็กด เรียกกลับมาโอเคตาย เฮ้ยฟอร์เรนไม่ไปไหนไม่ไปไหนแล้วก็ปล่อยเข้าไปอีกตัวนึงลูกน้องไปจัดการเลยลูกโหมันอมหนีวะซิปจะอมเฟอร์บอลของเราทำไมอะเพื่อนโอ้โหเกินเราอ้อมหลังนะอ้อมหลังหายาหายาไม่กลับใช่ไหมผมจะขังนะวางดักดูนะวางดักนี่เป็นไงเห็นปะแล้วก็ปล่อยเห็ดไปครับตายโอ้โหอย่างสวยช็อตนี้คือโหดเกินคำนวณ damage ไว้เรียบร้อย โอเคเราก็ดันไปครับฟอเรนติโนทำอะไรไม่ได้ เอาว้าวว้าวว้าวฟอเรนติโนฟิโอฟอเรนติโนมาดีไม่ได้เท่าไหร่เลยนะเราก็ตีป้อมดีกว่าเฮ้ยเราเกมไวเกิน โอ้โหแค่7 นาทีเองไอ้เหี้ยมันจะไวเกินไปละไม่จบยังไม่จบดีกว่าเอากลางก่อนดีกว่า เอาว่าวไปดิแล้วก็อัดกระแทกหน้าไปคือเวลาเราเล่นอีชาเอ้ยเดี๋ยวก่อนซิปอมถอยมา ตามได้เนี่ยได้ปะวะไม่ถึงว่ะคือเวลาเราเล่นอิชาเราสามารถกด skill 2เพื่อให้เฟอร์บอลวิ่งมาชนเรานะครับคนรอบข้างเราจะลอยขึ้นนะครับเอาไว้สำหรับการโดนล้วงแล้วก็เอาไว้ทำซีซีให้ทีมนะโอเคเรียกกลับมานี่ครับเวลาผมเรียกเฟอร์บอลกลับมาเนาะ ไอ้กูจะพูดเลยน้ำลายมันเต็มปากวะเนี่ยไอ้เหี้ย <laughs> เอาใหม่นะผมกลืนน้ำลายก่อนโอเคก็คือเวลาเราเฟอร์บอลเราใกล้จะตายเนาะเรากด2เฟอร์บอลวิ่งกลับมาปั๊บมันจะเป็นอมตะช่วงนั้นแล้วก็ไม่โดน stun อะไรเลยนะก็จะวิ่งกลับมาหาเราโดยที่เฟอร์บอลไม่ตายเนาะก็กด2ให้คุ้มหน่อยนะครับเอาเฟอร์บอลไป skill tank ให้ใกล้ตายแล้วกด2กลับมาก็ได้เนาะเฟอร์บอลจะได้ใช้เฟอร์บอลให้คุ้มๆอ่ะโอเคป่ะ แล้วก็เวลาเฟอร์บอลอยู่ใกล้เราโดยไม่ได้ต่อสู้อะไรก็จะเลือดเด้งนะก็เลี้ยงเฟอร์บอลให้ดีนะตัวมันเก่งเพราะเฟอร์บอลนะถ้าเราไม่มีเฟอร์บอลก็จะไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่เนาะ โอเคทีมข้างล่างบวกกันแล้วผมต้องไปเล่นว่ะ จะตายฟิกเอ้า flicker ยังไงแล้วก็ยังไม่ทันครับ flicker ติดนะครับแต่ไม่เป็นไรครับยังได้ฟอร์เรนอยู่ขังฟอร์เรนเรียบร้อยตายหนึ่ง คาฟินี่คิวไปแล้วผมปล่อยไม่ถึงว่ะเฮ้ยแต่คาฟินี่ฆ่าได้ว่ะโอเคถือว่าสวยอยู่ ไบอยู่ตรงกลางเฮ้ยเกมนี้ยังไงแล้วมันก็ยังไงเราเอาเข้าไปจัดการมาเลยลูกรักเข้าไปเกามันกลับมาเห็นป่ะเวลาเฟอร์บอลเราเรียกเฟอร์บอลกลับมาเฟอร์บอลก็จะไม่โดนอะไรเลยนะไม่โดนป้อมเล็งด้วยเอ้ยเอ้ย ไบจะเอาเหรอ มาดีก็มาดีเจอเห็ดไป เห็ดสามารถสร้างซีซีได้นะกลับมาลูกรัก เข้ามา เอาฟ้าดีกว่าครับโอเคได้ฟ้ามาถือว่าสบายละ เราจะเดินเกมได้สบายขึ้นนะถ้าเรามี buff blue เฮ้ยคาเฟนี่ไป1-1ยังไงเรายิงไปแตกโอ้โหคาเฟนี่ถือว่าแรงแล้วนะ late game แล้วเนี่ย ถือว่าเราเอาตัวมาเล่นต้นเกมนะเราไม่ได้ตั้งใจจะรอ late โอเคขังไว้ก่อน skill ไป เฮ้ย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 โอ้ฮายาจะตายว่ะผมต้องถอยออกระยะว่ะโอเคตายคือเมื่อกี้ถ้าผมอยู่ในระยะแล้วให้ฟบอลตีต่อน่าจะได้ฆ่าฮายาอยู่แต่ว่าผมหนีเพราะว่าผมโดน skill ไงโอเคเฮ้ยฟอร์เรนเฮ้ยโดนลุม ผมมัวแต่ดู item โดนเรียบร้อยเลยโอ้โหไบค์ค่า2โอ้แต่ว่าผมได้ผมแลกได้อยู่คาเฟนี่แลกได้ฟอร์เรนอยู่ถือว่ายังไม่เสียหายนะแต่ว่าเราโดน shutdown อ่ะที่จริงนะเราฆ่าเรา kill เยอะเราอย่าโดน shutdown นะสำหรับมือใหม่เนาะที่ยังไม่รู้ถ้า shutdown ปุ๊บเกมจะเปลี่ยนนะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามจะได้เงินจากการ shutdown ของเราเยอะมากๆเนาะพอที่จะซื้อ item ได้1ชิ้นเลยนะแบบว่า item ชิ้นกลางอ่ะได้1ชิ้นเลยนะครับโอเคเฮ้ยฮายาเตะโดนเรียบร้อยฟอร์เรนรับสวยทีมเราเล่นดีนะเนี่ย ซิปก็โอเคอยู่เล่นดีแต่ว่าซิปอมพลาดไปหน่อยชอบอมเฟอร์บอลเราไงเราก็เลยไม่มีตัวเล่น ซิปยิงสวนแล้วยังไงครับยิงเข้าไปในป้อมแบบนั้น เอาชีวิตรอดออกมาได้โอเคสวย shutdown ไบได้วะ นครเราแยกดันอยู่ คือ item ที่ผมออกแบบนี้ที่จริงออก damage ล้วนก็ได้นะครับแต่ว่าผมจะออกแบบนี้เพราะว่าผมต้องการเอามาช่วยทีมซะส่วนใหญ่เนาะผมคิดว่า ผมแรงไปมันก็ทำอะไรไม่ค่อยได้เนาะ late game ก็เอ้ยฮอสตาตายนะแบบเนี้ยผมตีธรรมดาดีกว่าไม่งั้นผมจะกูขังเลยกลัวไม่ตายวะโอเคตาย น่าจะจบแล้วหรือเปล่าวะเฮ้ยทำไมมันจบง่ายกูจบได้จังวะ เอา3ทางดีกว่าไหมเพื่อน3ทางเลยเพื่อนมันง่ายเกินเกมนี้ไม่ได้ทันโชว์อะไรเลยแค่แบบ แค่โซนให้ดูเฉยๆก็ชนะแล้วอ่ะเห็นป่ะตัวมันก็ค่อนข้างที่จะเก่งนะถ้าเราเล่นต้นเกมได้ มันเก่งมากๆนะช่วงต้นเกมอ่ะ คือถ้าเราทำต้นเกมได้หนักหน่วง late game เราก็ไม่ต้องเล่นนะเราก็เล่นกลางเกมก็จบแล้วอ่ะเกมเห็นป่ะแค่10 นาทีก็จะจบแล้วเนี่ยโอเคได้3ทางแล้วถือว่าดีนะ แล้วก็ยังไงเราตายไปอีกหนึ่งไบ ulti เฮ้ย flicker ออกมาก่อนครับแม่งโอ้โหเกือบตายโอ้โหนิดเดียวเฮ้ยดีนะเฟอร์บอลเราไปรับ damage ให้แล้วก็บวกต่อได้ เราออกของแบบนี้เพราะว่าเราต้องการเลือดเพื่อมายืนนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ late game ตัวเราจะโดนลดบทบาทในการเล่นน้อยลงนะเพราะว่าตัวเราอาจจะ สร้าง damage ได้ไม่ค่อยเยอะแล้วนะครับเพราะ late game เราค่อนข้างที่ต้องยืนตำแหน่งให้ดีแล้วก็โซนให้ดีนะครับเราจะไม่ค่อยได้ทำ damage เหมือน mage ตัวอื่นอ่ะแล้วก็เอาของแบบนี้มาออกเพื่อจะได้ ทำให้ทีมได้ประโยชน์จากการลดเกราะของโซลิงออร่าด้วยนะครับแล้วก็เราก็จะถึกขึ้นเวลาโดนล้วงก็จะไม่ค่อยตายนะ ไม่เหมือนสมมติถ้าเป็น mage ตัวอื่นเป็นแรดเป็นลิเลน่าอะไรพวกนี้ก็มีความสามารถในการ poke อะไรก็แรงไงก็ออก damage ล้วนก็แรงมากแต่ถ้าเป็นตัวนี้ก็คือ มัน poke แรงไม่ค่อยที่จะเท่ากับตัวพวกนั้นนะครับก็เลยเอามายืนให้นานที่สุดแล้วกันนะครับเพื่อที่จะได้ให้เฟอร์บอลเป็นตัวทำ damage แทนนะครับที่จริงแล้วออก damage ล้วนก็ได้นะเฟอร์บอลจะได้ถึกขึ้นนะแล้วก็แรงแต่ตัวเราก็จะบางไง เราก็ต้องสมดุลหน่อยนะครับ โอเคนี่ก็ฟาร์มไปก่อนเราได้เปรียบแล้วนะจะจบตัวไหนก็ได้เนี่ย3ทางแล้วเนี่ย ขึ้นมาบนก่อน โอ้โห creep ตัวใหญ่จัดเลย มีซิปด้วยโอม โอเคไบโดน ตีไป โอ้โห เห็นปะเฟอร์บอลเราไปเกา2ทีจะตาย โอเค ขังไว้ก่อนครับ ขังไป skill ยัดไม่ทำอะไรมาก ดูดิ ถ้ามีคนเข้ามาล้วงเราใกล้ๆเราก็กด skill 2เพื่อให้ลูกรักเฟอร์บอลกลับมากระแทกตัวเราเนาะ กระแทกตูดเราอะแล้วก็มันก็จะทำให้ศัตรูรอบข้างลอยขึ้น โอเค ตายไฮเตะโดนผมคิวไป ชิวๆครับ 11 2 13 ก็สกอร์อย่างสวยเลย เห็นปะการเล่นต้นเกมถึงกลางเกมของผมนะครับสำเร็จนะนี่คือการเล่นสำเร็จเพราะว่าเราต้องการเล่นต้นเกมถึงกลางเกมเนาะก็เลยสามารถเล่นอีชาได้ค่อนข้างที่จะดีนะเวลาเราทำได้เยอะก็จะจบไวนะไม่ต้องถึง late นะแต่ถ้าถึง late ก็จะเล่นยากหน่อยแต่ก็อันนี้ไม่ถึงไงคือผมเล่นต้นเกมได้หนักมาก ก็เลยชนะไปโอเค ก็เป็นยังไงกันบ้างครับคลิปการสอนการเดินเกมแบบว่าง่ายๆนะครับสำหรับการเล่นอีชาเนาะโอเค MVP ว่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ ก็ผมก็จะทยอยทำคลิปที่คนขอมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็เอาคลิปอีชาไปก่อนเพราะว่าผมเป็นตัว main ของผมไงลูกรักผมเป็น main mage ไงก็ต้องเล่น mage เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำ mage เลยโอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย